พยากรณ์ชี้เหตุเดือนธันวาคม สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ พยากรณ์ชี้เหตุประจำเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านดี ช่วงต้นเดือนดาวศุกร์ ดาวเจ้าภพปัตตนิ และวินาศ ยกหรือย้ายเข้าสู่เจ้าภพวินาศของมาตรฐานเกษตราธิบดีมั่นคงแข็งแรงในภพวินาศนะ ซึ่งความหมายของภพวินาศเนี่ยก็เป็นภพแห่งเบื้องหลัง ผู้ช่วยเหลือลับๆไม่เปิดเผย การกระทำในที่ลับ การคิดทบทวน การเดินทางไกล นอกจากนี้นะครับ เมื่อดาวศุกร์ขยับ ยกย้ายมาเนี่ย ก็จะได้รับกระแสของดาวพระพฤหัสบดีที่สถิตที่ราศีเมษ ช่วยรับช่วยเหลือสนับสนุน เป็นคู่ทรัพย์คู่โชค แต่คู่ทรัพย์คู่โชคของเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย เป็นลักษณะของผู้ไม่เปิดเผยตัวตนนะครับ คนทางไกล ผู้อุปถัมภ์ค้ำชู รวมไปถึงงานอาทิเช่น งานเบื้องหลังทุกทุกประเภท งานทางไกล ผู้ควบคุมระบบ ธุรกิจออนไลน์ หุ้นกองทุน สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าภพกดุมภะหรือดาวการเงินเนี่ย ยังคงลอยสถิตอยู่ได้มาตรฐาน เป็นราชาโชคนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้ราวๆอีกห้าเดือน แต่เป็นราชาโชคเนี่ยที่ภพอริ เพราะฉะนั้นเงินที่สะสมเนี่ยเงินกักเก็บจะต้องนำไปแก้ไขพัฒนาต่อ ก็ขอก็ขอให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกนำเงินทรัพย์สินไปพัฒนาเรียนรู้ต่อยอด ในทิศทางที่เป็นประโยชน์นะครับ หรือถ้าสร้างหนี้ก็ควรสร้างหนี้ดี ดาวพุธเจ้าภพราภะและภพมรณะหมายเลขสี่ ดาวแห่งการประสานการพบปะเข้าสังคม และเป็นการเงินของเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิก รวมไปถึงเป็นรายจ่ายด้วยนะครับ ทำการโคจรเข้าสู่เจ้าภพตนุก็คือตัวต้น และภพกดุมภะ ซึ่งจะโคจรวิปริตเดินหน้าถอยหลังอยู่ระหว่างสองภพนี้ ส่งผลให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะมีกระแสเงินเข้ามาแน่นอน แต่คงถือครองไม่ได้นานนะครับ เป็นลักษณะของเงินผ่านมือเข้ามาแล้วต้องนำส่งต่อออกไป ช่วงกลางๆเดือนธันวาคมดาวอาทิตย์ เจ้าภพกัมมะ ดาวแห่งอำนาจ ระเบียบแบบแผน กฎเกณฑ์ และเป็นเจ้าภพกัมมะนะครับ ก็คือการงานภารกิจหน้าที่การกระทำยกหรือย้ายเข้าสู่เจ้าภพกระดุมพระ ซึ่งยกมาการวิ่งภพค่อนข้างสวยนะครับ กระแสรอบนี้ เป็นภพแห่งการเงินรายได้ และก็กระแสรายรับ จะทรงแสงถึงดาวพระพฤหัสบดี ดาวแห่งความสำเร็จ ดาวผู้หลักผู้ใหญ่ ดาวบุญดาวบารมีนะครับ ดาวแห่งความตั้งใจ ที่ยังคงสถิตอยู่ที่ภพอรินะครับ ก็คือภพแห่งการแก้ไขปรับปรุงพัฒนา ส่งผลให้กลางเดือนธันวา ยิงยาวไปจนถึงประมาณกลางเดือนมกราคมเลยเนี่ย เป็นจังหวะ ของการเงินการงานของเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกเลย ขอให้ขยันให้มาก กระทำให้มาก กระแสเงินทองเนี่ยมาแล้วนะครับ ยิ่งหากเป็นงานแก้ไขปรับปรุง ดีมากๆ งานแก้ไขก็คืองานซ่อมแซมทุกประเภท หรืองานที่ต้องเข้าไปไปแก้ก่อนแล้วถึงได้เงินมานะครับ ข้อควรระวังสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ เนื่องจากดาวอาทิตย์ดาวอังคารทับตัวชาวลัคนาราศีพิจิกเดินเคียงคู่กันเลย และยังมีราหูนะครับทำมุมกับพวกกลุ่มราศีธาตุน้ำ ก็ส่งผลในเรื่องของการทะเลาะการปะทะรวมไปถึงสุขภาพเนี่ยความร้อนในร่างกายจะเกิดขึ้นสูงง่าย รวมไปถึงเชื้อโรคก็จะผ่านเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายด้วยนะครับ ด้านอารมณ์เนี่ยถ้า ระงับสติไม่ทันเนี่ยมีสติตั้งรับไม่ทันเนี่ยผลเสียก็ ก่อเกิดขึ้นได้อาทิเช่นทำให้เกิดความสัมพันธ์แย่ลงเกิดความขัดแย้งส่งผลเสียต่อสุขภาพส่งผลเสียต่อการทำงานเกิดความไม่พอใจต่อบุคคลรอบข้าง แนวทางการตั้งรับสำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิก จัดสรรชีวิตให้เป็นกระบวนการอย่างเป็นระบบ กำหนดเป้าหมายวางแผนการกระทำสร้างสมดุลทุกด้านสร้างทุนสำรองพัฒนาทักษะความรู้รักษาสุขภาพในช่วงนี้ให้เป็นพิเศษนะครับควบคุมการใช้เวลาให้เหมาะสมแล้วก็รับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น การสร้างกระแสด้านดีเพื่อตั้งรับกระแสด้านลบถ้าผมแนะนำช่วยเหลือเกื้อกูลคนพิการหรือสัตว์พิการ สมทบอุปกรณ์การแพทย์เครื่องมือการผ่าตัดเป็นต้น สุดท้ายนี้เราขออวยพรให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านมีความเจริญรุ่งเรืองมีหลักจิตใจที่แข็งแรงเป็นผู้เป็นผู้โชคดีมีชัยเหนืออุปสรรคปัญหาทั้งปวงสวัสดีปีใหม่ครับ